ขงเบ้งเล็งบอลสวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนครับ ทักทายผู้ที่เพิ่งเข้ามาติดตามใหม่ทุกคนด้วยครับ ฟุตบอลประจำวันจันทร์ที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใกล้จะสิ้นปีแล้วครับ เวลาผ่านไปไวมากๆ แต่ที่ยังเหมือนเดิมก็ยังมีโปรแกรมฟุตบอลให้เราได้ลุ้นให้เราได้ติดตามเหมือนเดิมเช่นเคยครับสำหรับหกคู่ในวันนี้ที่เลือกมาจะมีทั้งพรีเมียร์ลีกอังกฤษ กัลโช่เซเรียอาและฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนครับ ไปที่คู่แรกครับ ทีมชาติไทยเปิดราชมังคลากีฬาสถาน พบกับทีมชาติฟิลิปปินส์คู่นี้เตะกันในเวลาสองทุ่มครับ นี่เป็นเกมเลกสองนะครับ เลกแรกทีมชาติไทยบุกไปแพ้ฟิลิปปินส์มา หนึ่งประตูต่อสอง เกมนี้ไทยได้เล่นในบ้านครับ ห้า เกมหลังสุดของพวกเขา ชนะ สี่ เกมและแพ้ครั้งเดียวคือแพ้ฟิลิปปินส์ ส่วน head to head ของคู่นี้ครับ สิบ นัดหลังสุด ฟิลิปปินส์ชนะไทยแค่ครั้งเดียวคือครั้งล่าสุด ที่เหลือหนักไปทางแพ้ครับ โดยเฉพาะเกมที่ไทยได้เล่นในบ้านเนี่ยฟิลิปปินส์ไม่เคยชนะเราเลย ความพร้อมเกมนี้ครับตัวเจ็บตัวแบนทีมชาติไทยอยู่กันครบครับ ไม่มีใครเจ็บหรือใครแบนเพิ่ม จะมีก็แค่เอกนิษฐ์ปัญญาที่บาดเจ็บไปแล้วก่อนหน้านี้ เกมนี้ทีมชาติไทยต้องใส่สุดครับ น่าจะเล่นในแผนเดิมครับ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง ประตูเป็นปฏิวัติคำไหมแนวรับมีสุพนันท์บุรีรัตน์สลิงคารพรหมสุภะโจนาธานเข็มดี นิโคลัสมิเคลสัน กองกลางครับ วีระเทพป้อมพันธ์น่าจะได้ลงคุมเกม เล่นร่วมกับสุภโชคสารชาติ พีรดลฉ่ำรัศมี สุพนัทเหมือนตา และกองหน้าตัวเป้าเป็นแพทริก กุสตัฟสันครับ ฝั่งทีมเยือนฟิลิปปินส์ครับ เกมนี้ต้องบอกว่าเขาเป็นรองเราครับ ที่เหนือกว่าก็มีแค่สกอร์ที่พวกเขาชนะเรามา หนึ่งประตูต่อสอง ดู ห้า เกมหลังสุดของพวกเขาครับ พวกเขาชนะ สอง เสมอ สาม เกมไม่แพ้ใคร ความพร้อมเกมนี้ครับ พวกเขาไม่มีปัญหาเรื่องตัวเจ็บตัวแบนครับ เล่นกันในระบบ สี่ สาม สาม และน่าจะใช้ชุดเดิมที่ชนะเรามาในเกมที่แล้ว มีตัวหลักเป็นซานโดเรเยส ส่วนแนวรุก สาม คนใช้ผู้เล่นโอนสัญชาติอย่างบียอนคริสเตนเซน อเล็กซ์โมนิส และฮาเวียร์มาริโอนาครับ คาดการณ์เกมนี้ครับ เป็นทีมชาติไทยเหนือกว่าที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า กำแพงสูงหน่อยครับ แต่ก็ไม่แปลกเพราะว่าทีมชาติไทยต้องเน้น และน่าจะเปิดเกมบุกตั้งแต่นาทีแรก ความได้เปรียบจากการเล่นในบ้านคืนนี้ครับ ยังไงก็ต้องเชียร์ทีมชาติไทยอยู่แล้ว ขงเบ้งขอเล็งทีมชาติไทยครับ ช้างศึกคึกคักแน่ คู่ที่สองครับไปกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ เกมที่วิลล่าพาร์คเป็นแอสตันวิลล่าเปิดบ้านพบกับไบรตัน คู่นี้เตะกันในเวลาตีสองสี่สิบห้าครับแอสตันวิลล่าอันดับที่ เก้า ส่วนไบรตันอันดับที่ สิบ ครับ ห่างกันแค่อันดับเดียว เช็คฟอร์มของทางฝั่งเจ้าบ้านกันก่อน ห้า เกมหลังสุดของแอสตันวิลล่าพวกเขาชนะ สาม แพ้ สอง ไม่เสมอใคร เกมล่าสุดวิลล่าเพิ่งออกไปเยือนนิวคาสเซิลครับ แพ้กลับมา สาม ประตูต่อศูนย์ ส่วนฟอร์ม เก้า เกมครับ เมื่อเล่นในบ้าน พวกเขาชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง ความพร้อมเกมนี้ของสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าพวกเขาไม่มีตัวเจ็บครับ แต่ต้องมาเสียตัวแบนเพิ่ม สอง รายเป็นแมตตี้แคสและจอห์นดูรานที่เหลืออยู่กันครบครับ เกมนี้คาดว่าอูไนเอเมรี่จะมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับ แดนกลางมียูริเตเลมอง จอห์นแม็กลิน ส่วนแนวรุกมีมอร์แกนโรเจอร์สและออลลี่วัตกินส์เป็นตัวจบสกอร์ครับ ย้ายมาที่ฝั่งทีมเยือนนกนางนวลไบรตันครับ ห้า เกมหลังสุดของพวกเขาเสมอ สาม แพ้ สอง ไม่ชนะใคร เกมล่าสุดเล่นในบ้านครับ เสมอเบรนท์ฟอร์ดไปแบบเจ๊าจืด ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ส่วนฟอร์มเมื่อต้องออกมาเล่นเป็นทีมเยือนเก้านัดครับ ชนะไป สาม เสมอ สาม แพ้ สาม เลขสวยนะครับ ความพร้อมเกมนี้มีตัวเจ็บครับที่ยังไม่หายเป็นอีวานฟูกุสันและเจมส์มิลเนอร์กองกลางตัวเก่า คืนนี้ฟาเบียนฮูเซเลอร์น่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ มี สามประสานเป็นบรายานกรูดา จอร์นิโอ รูสเตอร์ และคารุมิโตมะ ตัวจบสกอร์คืนนี้น่าจะเป็นชาวเปโดครับ คาดการณ์คู่นี้ครับ เป็นสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าเหนือกว่าที่ ศูนย์จุดสองห้า เกมล่าสุดวิลล่าอาจจะแพ้มาก็จริงครับ แต่ฟอร์มโดยรวมแล้ววิลล่ายังดูดีกว่า เพราะทีมเยือนอย่างไบรตัน หก เกมหลังสุดยังไม่ชนะใครครับ หนักไปทางแพ้และเสมอ วิลล่าได้เล่นในบ้านถือว่าได้เปรียบครับและเคี่ยวพอสมควร คู่นี้ขงเบ้งขอเล็งแอสตันวิลล่าในบ้านสิงห์ผงาดฟาดเรียบ คู่ต่อมาครับไปที่เกมกัลโชซีเรียอาครับเป็นคู่ของโบโลญญาครับเปิดบ้านพบกับเวโรนาคู่นี้ต้องเตะกันในเวลาตีสองสี่สิบห้าโบโลญญาครับอันดับที่ เจ็ด ส่วนเวโรนาอันดับที่ สิบหก มาดูฟอร์ม ห้า เกมหลังสุดของฝั่งเจ้าบ้านครับถือว่าสวยทีเดียวครับชนะ สาม เสมอ สอง ไม่ยังไม่แพ้ใคร เกมล่าสุดครับออกไปเยือนโตริโนชนะกลับมาได้ สอง ประตูต่อศูนย์ส่วนฟอร์มเมื่อเล่นในเกมเหย้าครับเจ็ดนัดหลังสุดพวกเขาชนะ สาม เสมอ สี่ ไม่แพ้ใครความพร้อมเกมนี้ครับตัวเจ็บตัวแบนยังมีแค่ตัวเจ็บที่ยังกลับมาไม่ได้อย่างมิเชล เอบิเซอร์ อุสมาเอล อาซูซีและนิโคโล กัมเบียกี้ที่เหลือพร้อมครับและน่าจะเล่นในระบบเก่งครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง มีเรมอนเยส ออสการ์ด ลูอิส เฟอร์กูสัน และริคาโด ออสโซลินีเป็นสามประสานในแนวรุกครับส่วนตัวจบสกอร์ต้องเป็นซานดิเอโก คาสโตรที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงในเวลานี้ครับมาดูฝั่งทีมเยือนอย่างเวโรนาครับห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะหนึ่งเกมที่เหลือแพ้เรียบส่วนฟอร์มเมื่อต้องออกมาเล่นนอกบ้านครับเจ็ดนัดพวกเขาชนะหนึ่งแพ้ไปเจ็ดเกมไม่เสมอใครเกมล่าสุดครับเล่นในบ้านแพ้ให้กับเอซีมิลานไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนความพร้อมเกมนี้ของเวโรนาครับพวกเขายังไม่มีมาร์ตินเฟรดอับดุลรามานอารุยตัวหลักสองตัวที่ยังบาดเจ็บยังไม่หายเกมนี้น่าจะจัดทัพมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง มีคู่หูตัวปั้นเกมอย่างออนเรดูดาและเรดา บาลาฮายาเน่ส่วนตัวจบสกอร์เป็นแคสเปอร์แทงสแตนครับเงื่อนไขเกมนี้ครับเป็นโบโลญญาเหนือกว่าที่ หนึ่งจุดศูนย์ ดูจากสถิติฟอร์มการเล่นและ head to head ทุกอย่างแล้วยังไงคืนนี้โบโลญญาดีกว่าเยอะครับเวโรนาทีมเยือนดูไม่มีความอันตรายใดๆครับส่วนโบโลญญาเจ้าบ้านพวกเขายังมีลุ้นไปเล่นพื้นที่ยุโรปขงเบ้งขอเล็งเจ้าบ้านโบโลญญาครับโบโลญญาบ้านดีเดือดและนี่คือสามคู่ครับที่เราเอามาวิเคราะห์กันหน้าช่องส่วนอีกสามคู่ที่เหลือทุกๆคนสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อรับทัศนะและบทวิเคราะห์ไปแบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายและต้องขอกำลังใจด้วยการกดหัวใจกดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับช่วงนี้จะไปเที่ยวที่ไหนก็ขับขี่กันปลอดภัยนะครับและพบกันใหม่ในวันถัดไปกับขงเบ้งเล็งบอล